สวัสดีค่ะ พบกับสน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะ หรือสน.เจี๊ยบจากเพจวิชาการหวานเจี๊ยบนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะคุณครูเชื่อมโยงต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้ปัญหาของการวิจัยในชั้นเรียนมาแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะจะนำไปสู่ว่าเราจะแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ คุณครูจำเป็นจะต้องศึกษาค้นคว้า สืบเสาะแสวงหาคำตอบ แสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จำเป็นจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ค่ะ จากแนวคิดจากทฤษฎีต่างๆ จากเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะคุณครู เพื่อให้ได้ไอเดียค่ะ เพื่อให้ได้แนวทางค่ะ เพราะการวิจัยในชั้นเรียนค่ะคุณครู เป็นวิธีการศึกษาหาความรู้นะคะ เพื่อคุณครูจะปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ของเรานั่นเองค่ะ แล้วการวิจัยค่ะ ก็จะดำเนินการศึกษาเป็นการศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนจริงๆค่ะ ขณะที่คุณครูจัดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะคุณครูก็จะนำพาคุณครูได้ไปแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ ไม่ว่าปัญหาที่พบนักเรียนจะไม่ตั้งใจเรียน รังแกเพื่อนไม่ทำการบ้าน ไม่เคารพคุณครู ขาดปฏิสัมพันธ์ในการเรียน หรือแม้แต่นักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ คุณครูสอนวิธีการแบบเดิมๆไหม ยังขาดเทคนิคการจัดการเรียนรู้ไหม หรือยังขาดสื่อที่น่าสนใจ ทำให้นักเรียนขาดความสนใจในการเรียน นักเรียนเบื่อหน่ายในการเรียน ขาดความรับผิดชอบ เหล่านี้ค่ะคุณครูจะนำไปสู่การหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ ใน กระบวนการเขียนสภาพปัญหาค่ะคุณครู ในเทคนิคการเขียนสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนค่ะ คุณครูสามารถที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหา โดยกำหนดเป็นหัวข้อของการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ แล้วเราก็จะนำมาศึกษาค้นคว้า หาแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นๆค่ะ แต่เราใช้กระบวนการวิจัย เพราะฉะนั้นค่ะ กระบวนการค้นคว้าจะต้องมีระบบค่ะ จะมีความน่าเชื่อถือได้ ตามกระบวนการของการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ทีนี้ค่ะคุณครู เราจึงจำเป็นจะต้องรวบรวมองค์ความรู้ ข้อความรู้ต่างๆของนักการศึกษาที่ท่านได้เสนอแนะแนวคิดไว้ในเอกสารตำรางานวิจัยต่างๆ เพื่อนำมาสนับสนุนปัญหาที่คุณครูสนใจศึกษานั่นเองนะคะ หรือศึกษาผลงานวิจัยค่ะ ที่เขาได้ทำมาก่อนในเรื่องประเด็นที่คุณครูกำลังสนใจศึกษาอยู่ แล้วก็คุณครูก็จะนำมาซึ่งการเขียนความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาค่ะแล้วก็จะอาศัยแนวคิดนะคะแนวคิดของนักศึกษานักการศึกษาเหล่านี้ค่ะที่ท่านมีชื่อเสียงที่ท่านค้นพบที่ท่านได้เขียนไว้นะคะหรือที่ท่านมีผลงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ที่คุณครูกำลังศึกษานั่นเองค่ะแล้วคุณครูก็จะนำข้อความเหล่านั้นค่ะมาเป็นแนวคิดมาเป็น แนวคิดทฤษฎีที่สนับสนุนสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองทำให้เราเห็นว่าความสำคัญที่ต้องทำการวิจัยเพื่อแก้ปัญหานั้นๆนะคะเป็นอย่างไรก็จะมาจากการรวบรวมแนวคิด ที่เกี่ยวกับหัวเรื่องวิจัยนั่นเองนะคะนำมาศึกษานำมาเขียนเรียบเรียงให้กว้างขวางและก็ครอบคลุมให้มากที่สุดนั่นเองนะคะคุณครู ที่นี้ค่ะแล้วเราจะมีแนวทางในการศึกษาแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะก็ ในแนวทางเหล่านี้ค่ะคุณครูก็จะมีเทคนิคในการเขียนผลการศึกษาแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเริ่มจากค่ะในขั้นแรกแนวทางการเขียนควรเขียนให้มีความสัมพันธ์กันผสมผสานกลมกลืนและต่อเนื่องกันนะคะประเด็นที่2ค่ะเราควรเขียนแยกเป็นตอนหรือหัวข้อตามเนื้อเรื่องที่ทำวิจัยนะคะโดยสรุปความคิดหลักการและแนวทางหรือรูปแบบของนวัตกรรมที่นำมาใช้แก้ปัญหา ในเรื่องนั้นๆนะคะ ในประเด็นที่3ค่ะเราทำการสังเคราะห์แนวคิดที่ได้ และนำไปใช้ตัดสินใจเลือกค่ะในการดำเนินงานวิจัยของเราค่ะโดยเชื่อมโยงความรู้ทางวิชาการที่กล่าวถึงหลักการในการแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะและสุดท้ายค่ะคุณครูก็จะศึกษาและนำเสนอรายงานเอกสารที่เกี่ยวข้อง กับการวิจัยในชั้นเรียนนะคะเพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วกับองค์ความรู้ที่ได้รับจากงานวิจัย สู่กรอบแนวคิดของการวิจัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณครูเราจะเห็นว่าการที่เราศึกษาแนวคิดทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้เราค่ะสามารถมองเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นทำให้เราสามารถรวบรวมแนวคิดความรู้พื้นฐานทฤษฎีต่างๆและงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรที่จะศึกษานะคะคุณครูสามารถที่จะนำไปสู่การเลือกเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลได้ถูกต้องและสุดท้ายค่ะก็จะนำไปสู่การเลือกสถิติ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมนะคะให้คุณครูได้เห็นแนวทางว่าจากปัญหาที่พบ จากการวิเคราะห์สาเหตุ จากการจัดลำดับความสำคัญ จากการกำหนดเป็นปัญหาของการวิจัยในชั้นเรียน มาสู่การแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยศึกษาแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายทำให้เรามองเห็นแนวทาง และเลือกแนวทางที่เราได้รับจากองค์ความรู้ที่เราศึกษานะคะ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา ก็จะนำไปสู่การสร้างพัฒนาเครื่องมือเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้ เลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลให้ถูกต้องเหมาะสมเป็นลำดับถัดไปนะคะ จะเห็นว่าเป็นกระบวนการที่มีระบบ มีระเบียบ มีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะคุณครู สุดท้ายปลายทางค่ะคุณครู เราจะสามารถได้ผลของการแก้ไขปัญหา ได้อย่างมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงให้ครูได้เห็นนะคะ ในกระบวนการพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียนเพื่อช่วยผู้เรียนของเรานั่นเองนะคะ คุณครูจะเห็นว่าสำคัญมากๆเลยนะคะคุณครู กับการที่คุณครูจะได้ศึกษาเอกสารต่างๆ องค์ความรู้ของเราค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้ องค์ความรู้ของเราก็จะเกิดจากการเรียนรู้นั่นเองนะคะ การเรียนรู้การแสวงหาความรู้ต่างๆ สุดท้ายคุณครูก็จะเกิดไอเดีย เกิดแนวทาง และเราจะนำพาผู้เรียนค่ะ ไปสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณครู บทสรุปของการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ในส่วนของการศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ก็เริ่มจากการทบทวนปัญหาพฤติกรรมของผู้เรียนนะคะว่าและมีความเกี่ยวข้องกับแนวคิดทฤษฎีใดบ้าง คุณครูอ่านเอกสารตำราที่เกี่ยวกับพฤติกรรมปัญหานั้นๆ จากนั้นค่ะคุณครูสังเคราะห์สรุปเป็นแนวคิด ทฤษฎีหรือองค์ความรู้ที่เราได้รับจากการศึกษา และสุดท้ายค่ะ ตั้งคำถามกับตนเองค่ะ และเราจะกำหนดหรือเลือกแนวทางใดดี ในการทำวิจัยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะคุณครูสำหรับงานวิจัยในชั้นเรียนไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้และการทำงานปกติของคุณครูนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสน.ก็จะนำพาคุณครูได้เชื่อมโยงเห็นภาพในการศึกษาแนวคิดทฤษฎีต่างๆ และเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อนะคะ ในการพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ